เห็ดปวกอีกแล้วพี่น้องคุณน่ะ
บ่เหลาดอกข้าน
บ่ต้องรอดอกตัดเลย งามเขาเนาะโอ้ยพุ่นหัวดำอึมซึมอยู่พุ่น
ใช่ละ
จูมงามๆนั่น ปาดเอาปาดเอาเลย
โอ้ยมันเอิดเกิดอีกเสียมัน
อืม
<laughs> คันเราไปเบิด
บ่ได้แท้คาดล่าง
เออ เสีย
เคลียร์เบิ่งเนี่ยนั่นนี่เอียงดำๆพุ่นทั้งหน้าพุ่นแหมนั่นนั่นเอออุ้ยพุ่นดิ นั่นดีนั่นดี อุ้ยงามคักอะ พุ่นแหลมแหลม กะสิมีไปเหมือเถิดเทิงพุ่นเห็นบ่นั่น เห็นบ่
จักมันไปฮอดใส่
พี่ทางนี่ทางนี่พี่ พี่ทางพี่ ไหนอะ
ใครอะ
โอ้ยเฮ้ยขอหน่อยขอไข่หน่อย เรื่องไหนไข่เรื่องนะ นี่ไง ตายตายตาย รักใคร เออใครบอกใครพูดนะ ขนาดมันถ่ายอยู่มันยังไป
แลนบ่ทันเขาลุกบ่ได้